สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกมลรัตน์จันตะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสามเลขที่สิบสองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นที่พักด้วยนะคะ คือไร่บำรุงผลนะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สถานที่ที่แนะนำนี้นะคะ ก็เป็นทั้งที่เที่ยวแล้วก็เป็นที่พักเลยนะคะ ก็ จะเป็น มีวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ อยู่ธรรมชาติมากเลยนะคะ ส่วนที่พักนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีแอร์ให้นะคะ แล้วก็ที่ระบายอากาศให้นะคะ แล้วก็ ข้างนอกก็จะมีเป็นห้องน้ำให้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของที่พักนะคะ ก็จะมีบริการอินเทอร์เน็ตฟรี กิจกรรมผ่อนคลายนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง แล้วก็จะมีสวนดอกไม้ให้สามารถไปถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ จะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะคะ มีให้เล่นในห้องแอร์เลยนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ สนามมินิกอล์ฟนะคะ แล้วก็จะอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น ห้องเล่นเกมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมี coffee shop นะคะ ข้างในก็จะมีน้ำ มีเค้ก แล้วก็มีอาหารให้นะคะ สามารถ สั่งกินได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงมากค่ะ บริการอย่างต่อมานะคะ ก็จะเป็นบริการทำความสะอาดรายวัน ถ้าเกิดว่าเราไปพักรายวันใช่ไหมคะ แล้วก็ บริการซักรีด บริการส่งอาหารให้ถึงหน้าห้องเลยนะคะ ไม่ต้องออกมานะคะ แล้วก็เป็นบริการเช็คอินเช็คเอาท์แบบไร้การสัมผัส ถ้าใครสนใจก็ไปได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ เขาก็จะมี บริการเอ่อตรวจโควิดก่อนเข้านะคะ วัดไข้ก่อนเข้าไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้ลองไปดูนะคะ ก็จะรับรองค่ะ ติดใจไปอีกรอบแน่นอนค่ะ